بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของท่านนะครับกับรายการผ่าประเด็นร้อนโลกมุสลิมครับวันนี้พบกับผมไฟโรจน์อยู่เป็นสุขนะครับวันอาทิตย์ในช่วงของผ่าประเด็นร้อนวันนี้เราจะมาคุยกันต่อกับประเด็นที่ค้างกันไว้จากเมื่อวานนะครับที่คุยกับดร.ศราวุฒิ อารีนะครับแต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันต่อถึงเรื่องราวที่กำลังจะพูดถึงในวันนี้นั้นเชิญท่านผู้ชมพบกับดร.ศราวุฒิ อารีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับดร.ครับเมื่อวานนี้เราคุยค้างกันไว้ถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ จากกรณีของการเจรจาเรื่องของนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านกับ Permanent Five บวกหนึ่งก็คือ มีจีนรัสเซียฝรั่งเศสอังกฤษสหรัฐอเมริกาแล้วก็เยอรมัน ซึ่งดูมีทีท่าว่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จไปแล้ว มีผลกระทบกับตะวันออกกลางไหม
ครับ
ในเรื่องของเหตุการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นต่างๆในขณะนี้
คือ วันนี้เนี่ย การเจรจา แน่นอนยังล้มเหลวอยู่
ครับ
นะครับคือจริงๆแล้วมันมี deadline ของมันนะแล้ว deadline ของมันเนี่ยก็หมดลงในวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ อืม
ทุกฝ่ายที่เข้าร่วมการเจรจาก็มีมติเห็นร่วมกันว่าคงจะต้องเลื่อนการเจรจาออกไปนะฮะนั่นหมายถึงว่าแน่นอนการเจรจาครั้งนี้ล้มเหลวนะแต่ว่ามันก็ยังมีการเจรจาต่อไป
ครับ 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 อ๋อครับ
นะฮะแล้วก็ deadline อันใหม่นี้เนี่ยก็คือกลางปีหน้า
ครับครับ
นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยนะฮะผมคิดว่าเราควรที่จะดูแนวโน้มนะครับว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยมันจะบรรลุผลสำเร็จหรือไม่อย่างไรในอนาคต
ครับ อืม
นะครับซึ่ง
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมันตอบยากนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเราพยายามที่จะวิเคราะห์ในทางการเมือง
ครับ อืม
นะฮะเราไม่สามารถที่จะเข้าไปในไปดูในรายละเอียดด้านเทคนิคของเรื่องนิวเคลียร์ได้
ครับ
นะฮะว่ามันมีความซับซ้อนมันเจรจาเอ่อเรื่องอะไรกันบ้างนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเทคนิคมาก
ใช่รายละเอียดในการเจรจาครับ อืมครับ
นะฮะแต่ว่าผมพยายามที่จะให้ภาพเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองนะครับว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การบรรลุผลสำเร็จหรือไม่อย่างไร
ครับ ครับครับ
นะครับประเด็นแรกเลยเนี่ยนะผมคิดว่าเราคงต้องคำถามตั้งคำถามก่อนนะครับว่า
ครับ
ถ้าหากว่าการเจรจาบรรลุผลสุดท้ายเป็นผลสำเร็จเนี่ย
ครับ
สหรัฐอเมริกาจะได้อะไร
อืม
อิหร่านจะได้อะไร
ครับ
อิสราเอลจะได้อะไร
ครับ
นะถ้าหากว่าไม่สำเร็จเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะได้อะไร นะฮะ
อืม
อิหร่านจะเสียอะไร
ครับ
นะอิสราเอลจะเสียอะไร
ครับ
นะหรืออิสราเอลจะได้อะไร นะผมคิดว่า
ครับ
เรามาดูมุมมองของสหรัฐอเมริกาก่อน
ครับ
นะครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าหากว่าเราย้อนเวลากลับไปดูเนี่ยนะฮะในปี สองพันสิบเอ็ด ในช่วงที่บารักโอบามานะฮะขึ้นมามีอำนาจนะฮะเป็น
ครับ ครับ
เป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่ง
ประธานาธิบดี ครับ
นะครับ โอบามาประกาศชัดเจนนะครับว่าวันนี้เนี่ยนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะเปลี่ยนไป
อืม
นะสหรัฐอเมริกาต้องการให้ความสำคัญกับเอเชียมากขึ้น
อ๋อครับ
นะ นั่นหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าตะวันออกกลางที่มันยุ่งเหยิงอยู่นี้เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นภูมิภาคที่สหรัฐอเมริกาเข้ามา involve อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
มีส่วนร่วมมันก็คือเอเชียเหมือนกัน
วันนี้สหรัฐอเมริกาไม่ต้องการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรมากนักกับกิจการตะวันออกกลางละ
อ๋อ ต้องการจะมาเอเชียใต้ทางนี้ใช่ไหม
แต่ว่าต้องการที่จะเข้ามาดูผลประโยชน์ของตนเองในเอเชีย หมายถึงตั้งแต่เอเชียใต้จนถึงเซาท์อีสต์เอเชียของเราเนี่ยนะรวมถึงเอเชียตะวันออกประเทศจีนญี่ปุ่นอะไรด้วยเนี่ยนะฮะ
อืม อ๋อครับครับ ครับครับครับ อืม
นี่คือนี่คือพื้นที่ผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาในสมัยก่อนในอดีต
อื ม ครับ
นะฮะ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้ว่าหลังปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย
ครับ
นโยบายของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางเปลี่ยนไปชัดเจนเลย
อืม
นะเราจะเห็นได้ว่า เวลามันเกิดอาหรับสปริงขึ้นเนี่ยนะฮะมันเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นในประเทศลิเบีย
ครับ ครับ
เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นในประเทศลิเบีย
ครับ
นะฮะ แต่ว่าสหรัฐอเมริกาไม่เป็นหัวนำในการที่จะโค่นล้มระบอบ
อ๋อก็ของกาดาฟีครับ
มูฮัมหมัดกาซาฟี
อืม
นะสหรัฐอเมริกาให้นาโต้ นะสหรัฐอเมริกาให้ฝรั่งเศสเป็นหัวหอกในการเข้ามาโค่นล้ม
อืม
มูฮัมหมัดกาซาฟีในในประเทศลิเบีย
ครับ อืม
นะฮะในซีเรียสงครามที่มันวุ่นวายขณะนี้เนี่ย
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกาค่อนข้างที่จะจำกัดตัวเองไม่เข้าไม่เอาตัวเข้าไปสู่สงครามในประเทศซีเรีย
อืม สงวนสงวนตัวเองมากสงวนท่าทีมากๆ
สงวนตัวมากนะแล้วสหรัฐอเมริกาเคยเคยมีประสบการณ์แย่ๆเคยติดหล่มสงครามมาแล้วในประเทศอิรักในประเทศอัฟกานิสถาน
ครับ อืม ครับ
นะฮะแล้วตัวเองต้องการที่จะหันเหความสำคัญของนโยบายต่างประเทศไปที่เอเชีย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาจึงไม่พยายามที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามในซีเรียมากนัก
อืม ครับ
ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย สหรัฐอเมริกาหึ่มหึ่มจะทำสงครามเพราะว่า
ครับ
ในซีเรียมีการใช้อาวุธเคมีกันแต่ท้ายที่สุดอาจารย์เฟโรสจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกา
ครับ
ถอนตัวออกไปไม่ทำสงคราม
ใช่ใช่ ไม่มีปรากฏเป็นในข่าวด้วย
ใช่ฮะ
ครับ
แม้แต่กรณีของการเจรจาสันติภาพในตะวันออกกลางเรื่องปาเลสไตน์เนี่ย
ครับ
สหรัฐอเมริกาก็วันนี้เนี่ยมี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 คล้ายๆกับมีข้อจำกัดมากในการที่จะ
ครับ
เป็นหัวนำในการในการ แก้ปัญหาปาเลสไตน์
เพราะอะไรครับ เพราะกลัวตัวเองจะจะติดหล่มกลัวจะมาติดกับ คือต้องอาจจะมีส่วนร่วมมากไปกว่านี้ เพราะอะไรเขาถึงพยายามที่จะสงวนท่าทีมากมากกว่าเมื่อก่อน
คือ อย่างที่ผมได้เรียนไปเนี่ยนะสหรัฐอเมริกาวันนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเอเชียแล้ว
เอเชียครับ
นะเพราะฉะนั้น ตะวันออกกลางจะเป็นอย่างไรเนี่ยช่างมันนะฮะเพียงแต่ว่า
ไม่ยุ่งอ๋อแค่นั้นเอง
เพียงแต่ว่า อิสราเอลต้องอยู่อย่างมั่นคง
อืมคือเข้าไปบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ให้ความสำคัญมากเหมือนเมื่อก่อนเหมือนในอดีต
นะแน่นอนฮะ
ครับ
คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอ่อเข้ามาเข้ามาเป็นตัวทำลายตะวันออกกลาง เราเห็นอย่างชัดเจน
ครับ ใช่
นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะให้ความสำคัญกับเอเชีย
อืม
มากขึ้นแล้วต้องการที่จะลดบทบาทของตัวเองในตะวันออกกลางให้มันน้อยลง
ครับ
นะฮะแต่ปัญหาก็คือว่า ทุกๆความขัดแย้งในตะวันออกกลางเนี่ยที่มันเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
อิหร่านเป็นฝ่ายที่เป็นตัวสำแดงตัวแสดงสำคัญ
ครับ
ตัวหนึ่ง
ใช่
นะเราจะเห็นได้ว่า วิกฤตซีเรียเนี่ยวันนี้อิหร่านก็เป็นประเทศที่ back up ระบอบอาซาดอยู่
อืม
นะฮะในประเทศอิรักเนี่ยเวลาเกิดกลุ่มไอซิสอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
อิหร่านก็ค่อนข้างที่จะเข้ามา back up รัฐบาลชีอะห์ในประเทศอิรักค่อนข้างพอสมควร
ครับ ครับ
นะไหนยังมีเรื่องของวิกฤตนิวเคลียร์อิหร่านอีก
อืมใช่
นะเพราะฉะนั้น แนวโน้มก็คือว่า สหรัฐอเมริกา
ครับ
เห็นว่าวันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาไม่ดิวหรือไม่ติดต่อสัมพันธ์กับอิหร่านเนี่ยนะ
อืม
เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยหันเหจากกิจการตะวันออกกลางแล้วมาให้ความสำคัญกับเอเชีย
ครับ
นะนั่นหมายถึงว่าวันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาต้องคุยกับอิหร่าน
อืม
นะแล้วต้องแก้ปัญหา ภูมิภาคตะวันออกกลางกับอิหร่านไม่อย่างนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะสลัดตัวออกจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางได้
คือจะเข้าเอเชียได้จะทิ้งก็ต้องทิ้งตรงนี้ให้ได้ก่อนต้องเคลียร์อิหร่านให้จบก่อนว่าง่ายๆอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับนะ
อืม
ประการต่อมาเนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกามองว่าวันนี้เนี่ยถ้าหากว่า สามารถคุยกับอิหร่านได้เชื่อมความสัมพันธ์กับอิหร่านได้
ครับ
นะฮะ สหรัฐอเมริกาสามารถที่จะแก้ปัญหาในตะวันออกกลางในหลายๆด้านได้
อืม
นะ
โหแสดงว่าอิทธิพลของอิหร่านที่มีต่อการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองอะไรในในตะวันออกกลางนี่อิหร่านมีบทบาทสำคัญที่สุดเลยงั้น
เราจะเห็นได้ว่า ใช่ครับ เราจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยเกิดขบวนการที่เรียกว่า ไอซิส
ครับ
หรือ ไอ เอส Islamic State of Iraq and Syria
ครับ
นะฮะแล้วกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่แน่นอนต่อต้านอิหร่านต่อต้านมุสลิม
ครับ
ชีอะห์เห็นได้ชัดเจน
ครับ
นะฮะ เวลาเกิดกลุ่ม ไอซิส ขึ้นมาเนี่ย
อืม
อิหร่านก็ต้องการที่จะปราบกลุ่มนี้
ครับ
นะเพราะเป็นศัตรูของตัวเองในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็ต้องการที่จะปราบปรามกลุ่มนี้เช่นกัน
อ๋อครับครับ
นะเพราะฉะนั้นสองฝ่ายนี้เนี่ยจึงมีความร่วมมือกันอยู่ในระดับหนึ่งที่ผ่านมา
รุมเลย อ๋อครับ
ที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปมากสถานการณ์นะครับ
อืม ครับ
อิหร่านกับสหรัฐอเมริกาทั้งๆที่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เป็นศัตรูกันจะทำสงครามกันให้เป็นให้ตายเนี่ยนะฮะ
ฮึมฮึมฮึมตลอดเลยใช่ครับ
วันนี้ต้องหันมาร่วมมือกัน
อืม
นี่คือมุมมองของสหรัฐอเมริกาที่ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาอาจจะต้องพยายามที่จะไปนีประนอมเรื่องนิวเคลียร์กับอิหร่าน
อืม
อันเนื่องมาจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลางและนโยบายต่างประเทศของตัวเองที่จะหันมาให้ความสำคัญกับเอเชียมากขึ้นนะเพราะว่าถ้าไม่เคลียร์กับอิหร่านเนี่ย
ครับครับ อืม
สหรัฐอเมริกาก็ติดหล่มอยู่ในในในตะวันออกกลางอยู่ดี
ครับ
นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
อุปสรรคปัญหาในเรื่องนี้ของสหรัฐอเมริกาก็คือว่า
ครับ
กลุ่มสายเหี่ยว หรืออิทธิพลของยิวในการเมืองของสหรัฐอเมริกา
อืม
นะเพราะว่าคือที่เราพูดกันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องปีกการเมืองของสหรัฐอเมริกา
อืม ครับ
นะฮะซึ่งเป็นปีกที่ต้องการรักษาผลประโยชน์ของประเทศ
ครับ
ในขณะที่มีกลุ่มสายเหี่ยวซึ่งเป็น ขบวนการยิวไซออนิสต์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลแล้วกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องการที่จะ ค้ำจุนอิสราเอล นะต้องการที่จะ
อืม
ปราบปรามอิหร่านขจัดอิหร่านอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้น
ครับ
ปัญหาอุปสรรคของรัฐบาลโอบามาแล้วก็สหรัฐอเมริกาวันนี้ก็คือกลุ่มสายเหี่ยวเหล่านี้รวมถึงอิสราเอลด้วยซึ่งเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาที่อาจจะมองว่าการที่สหรัฐอเมริกาให้ความร่วมมือกับอิหร่านมีสัมพันธ์ที่ดีกับอิหร่านมีทัศนะเชิงบวก
ครับ ครับ
ต่ออิหร่านเนี่ยนะ
อืมครับ
มันทำให้อิสราเอลไม่พอใจ
อืม
นะฮะอันนี้อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาหนึ่ง
ครับ
นะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอฟังจากดรวิเคราะห์แล้วเนี่ยในสามประเด็นตรงนี้เนี่ยคือเท่ากับว่า อิหร่านเนี่ยเป็นคล้ายๆกับตัวจักรสำคัญในการในตะวันออกกลางเลยเพราะอย่างที่ดรบอกว่าถ้าอเมริกาจะก้ามข้าวตะวันออกเขาเรียกก้าวข้ามตะวันออกกลางไปได้เพื่อที่จะเข้าไปให้ความสำคัญกับเรื่องของเอเชียมากขึ้นเนี่ย จะต้องเคลียร์เรื่องอิหร่านให้จบก่อน เพราะอิหร่านคือสองคือตัวอุปสรรค
ใช่ครับ
ที่จะสกัดกั้นเรื่องราวของอิสราเอลบทบาทของอิสราเอล
ใช่ครับ ใช่ครับ
และความเป็นมหาอำนาจของอิสราเอลด้วย
ใช่ครับ
เพราะนั้นถ้าเคลียร์อิหร่านไม่จบ สหรัฐอเมริกากับอิสราเอลก็จะอาจจะเป็นเรื่องอาจจะมีข้อพิพาทกันขึ้นมาอาจจะเกิดความขัดแย้งกันขึ้นมาได้อย่างที่ดรกำลังวิเคราะห์
ใช่ครับโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิวเคลียร์
อืม
เรื่องนิวเคลียร์
ครับ
นะเพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอิสราเอลเคลือบแคลงสงสัยมาตลอดว่าอิหร่าน
อื ม
เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แล้วใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ อืม
นะทีนี้ถ้าหากว่าอิหร่านประสบความสำเร็จในการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
อิสราเอลก็ อยู่เฉยไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยประเทศอิสราเอลเป็นประเทศเดียวที่ มีอาวุธนิวเคลียร์ในตะวันออกกลางแต่ถ้าหากมีอิหร่านขึ้นมามันก็จะเป็น balance of terror
อืม ครับ อืม
นะก็คือไม่ไม่ไม่มีใครกล้าที่จะทำใครก่อนเพราะว่าท้ายที่สุดก็จะตอบโต้ด้วยความรุนแรงแล้วก็สร้างความเสียหายเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ อืม แต่สิ่งที่ผมฟังจากที่ดรวิเคราะห์เมื่อวานนี้ที่ดรบอกว่าถ้าอิหร่านทำสำเร็จ ประเทศในแถบอ่าวประเทศในใกล้เคียงแถบนั้นที่อาจจะมีโอกาสในการที่จะผลิตขึ้นมาได้ก็อาจจะมีประเทศซาอุดิอาระเบียเพราะประเทศเหล่านี้อย่าลืมว่าถึงแม้ว่าอาจจะด้อยด้านเทคโนโลยีจากบุคลากรต่างๆแต่อำนาจในเรื่องของทุนทรัพย์เนี่ยในการที่จะจ้างหรือว่าให้มีการผลิตสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วมันน่าคิดไหมครับดรถ้าเกิดว่าอิหร่านสำเร็จ ซาอุดิอาระเบียติดผลิตบ้างและประเทศอื่นๆในแถบนั้นผลิตขึ้นมา สถานการณ์ของอิสราเอลจะอยู่ยังไง ในขณะที่ตัวเองยังไม่ยังยังไม่สำเร็จเลยในขณะที่ประเทศใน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 แถบอ่าประเทศอาหรับหลายๆประเทศผลิตได้หมดแล้วอย่างเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้นนะดรอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับนี่คือนี่คือข้อกังวลของสหรัฐอเมริกาอีกประการหนึ่งนะครับว่า
ครับ อืม
ถ้าหากว่าปล่อยให้อิหร่านพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์จนสามารถสร้าง
ครับ
สร้างเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้สำเร็จเนี่ย
ครับ
นะฮะ ก็อาจจะเป็นเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอล
อืม
นะอันนี้ประการแรกแต่ว่าอีกประการหนึ่งก็คือว่ามันจะทำให้เกิดการแข่งขันกันในระดับภูมิภาค
ครับ อืม
ว่า อิหร่านมีแล้วอิสราเอลมีแล้วเราก็ต้องมีบ้างนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศซาอุดิอาระเบียนะฮะซึ่งเป็นประเทศพี่ใหญ่ของโลกอาหรับเนี่ยนะฮะก็คงไม่ยอมแน่นอน
อืม ครับ ครับ อืม
นะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยประเทศซาอุดิอาระเบียก็มีความพยายามระดับหนึ่งในการที่จะพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ของตัวเองขึ้นมานะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าซาอุดิอาระเบียก็คงจะทำได้ง่ายเพราะว่า
ครับ
ซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศที่ใกล้ชิดเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกานะและเป็นมหาอำนาจนะเพราะฉะนั้น
อืม
เ, เมื่อต่างฝ่ายต่างพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตนะแล้วเป็นปัญหาที่มหาอำนาจจะควบคุมไม่ได้
ครับ
ในอนาคตนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าโอกาส
อืม ครับ
ของการเจรจานิวเคลียร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันมีมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จอยู่ค่อนข้างสูงอันเนื่องมาจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลางนะฮะแล้วก็นโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจก็คือว่ามุมมองของอิหร่านนะฮะว่า
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอิหร่านต้องการที่จะ มีข้อตกลง
อืม
ประสบความสำเร็จกับพวก Permanent Five บวกหนึ่งหรือเปล่า
ครับ
นะฮะผมเองคิดว่าอิหร่านเองก็ต้องการที่จะ บรรลุข้อตกลงกับ กลุ่มประเทศเหล่านี้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า
อื ม
ช่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเมื่อวานเราคุยกันว่า
ครับ
อิหร่านตลอดช่วงเกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถูก sanction จากประชาคมโลก
ใช่
นะคือพูดให้เจาะจงก็คือจากสหประชาชาติ
ครับ
สหประชาชาติมีมติออกมา sanction อิหร่านหลายรอบด้วยกัน
ครับ
ผมเข้าใจว่ารอบนี้เป็นรอบที่หกแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วมันสร้างความเสียหาย ทางด้านเศรษฐกิจให้กับอิหร่าน
เศรษฐกิจครับ
นะอิหร่านเองไม่สามารถที่จะไปทำการค้าการขายกับ
ครับ
ประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาซึ่งมีจำนวนมากเลยทีเดียว
อืมครับ
นะฮะ ระยะหลังเนี่ยนะฮะอิหร่านค่อนข้างฝืดเคืองพอสมควรนะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากมาตรการของ
อืม ครับ
ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ของสหประชาชาติ มากนะเพราะฉะนั้น
อืม
วันนี้เนี่ยสิ่งที่อิหร่านต้องการก็คือให้ สหประชาชาติเลิก sanction
อืม
นะการที่จะให้สหประชาชาติเลิก sanction เนี่ยนะ อิหร่านก็ต้องการที่จะเจรจาเพื่อบรรลุ
ข้อตกลง
ข้อตกลง
ให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของการผลิตหรือไม่ผลิตนิวเคลียร์ตรงนี้
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ว่าเทคนิคการเจรจาอย่างที่ดรบอกว่าคือเราไม่มีการที่จะเข้าไปล้วงหรือว่าไปรู้รายละเอียดว่าเขามีเทคนิคอะไรเพราะเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องทางเทคนิคและมันเป็นความลับสุดยอดระดับชาติเลยทีเดียวทีนี้กลับมาถึงเรื่องราวของอาเซียนหรือของเอเชียบ้างดรครับสมมุติว่า
ครับ ใช่ครับ
แนวโน้มในการเจรจาดูจะสำเร็จลง ด้วยกับเหตุผลที่ว่า คือมันมีตัวละครอีกตัวหนึ่งในในในตะวันออกกลางก็คือ ไอ เอส กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต่อต้านชีอะห์เรารู้กันดี ในระดับหนึ่ง เป็นกลุ่มที่เป็น พูดง่ายๆว่าตั้งตัวเป็นศัตรูอย่างชัดเจนอย่างโจ่งแจ้งเลยกับอิหร่านด้วย และอีกมุมหนึ่งก็เป็นศัตรู ในในในสายตาของสหรัฐอเมริกาประเทศมหาอำนาจด้วยดรวิเคราะห์ไปแล้วว่าอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยดูเหมือนมีท่าทีว่าจะจับมือกันข้างหลังโดยไม่ให้ประชาคมโลกรับรู้เพื่อที่จะเล่นงาน ไอ เอส ให้ราบคาบ แล้วก็ให้ตะวันออกกลางนั้น ดูไม่มีประเทศไหนที่ มีภัยคุกคามหรือเป็นภัยคุกคามกับอิสราเอลได้ ในกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งอเมริกาเองก็ไม่ต้องการให้อิหร่านพังอาจขึ้นมาแหลมมากจนเกินไปจนกระทั่งเป็นภัยคุกคามต่อ อิสราเอลได้และเพื่อที่ตัวเองจะได้ก้าวข้ามในเรื่องราวของ
อิสราเอล
ตะวันออกกลางแล้วก็จะได้มุ่งหน้าสู่เอเชียบ้าง
ครับ
สมมุติว่าการเจรจาสำเร็จ อิหร่านลดในเรื่องของปริมาณยูเรเนียมอย่างข้อเสนอในในเบื้องต้นที่ที่มีการคุยกันนะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในเอเชียที่อเมริกาต้องการเนี่ยดรพอจะวิเคราะห์ได้ไหมฮะทำไม บารักโอบามาและประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะหันหน้า หันทิศตัวเองเนี่ยมุ่งเข้ามาในเรื่องของประเทศเอเชียแล้วเพราะอะไรฮะ
คือ ประการแรกเลยเนี่ยนะฮะผมผมอยากจะเรียนอธิบายอย่างนี้นะครับว่าสำหรับสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมสัมพันธ์และเป็นพันธมิตรกันได้ยากอันเนื่องจากปัญหา
อื ม
ของปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอล
ครับ ครับครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้เนี่ยสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันบีบบังคับให้ทั้งสองประเทศนี้เนี่ยต้องหันหน้าเข้าหากันนะจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
อืมครับ ครับครับ
นะฮะอันนี้ประการแรก
ครับ
นะครับประการที่สองเนี่ยนะฮะอย่างที่อาจารย์ฟโรสได้เรียนท่านผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าการกำเนิดของกลุ่มไอซิสเนี่ยนะฮะมันเป็นภัยคุกคามในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นภัยคุกคามต่ออิหร่าน
อืม
แล้วก็ทำให้สหรัฐอเมริกาในระยะหลังซึ่งจริงๆแล้ว ก็มีคนยังสงสัยอยู่นะว่าจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาเป็นคนก่อตั้งกลุ่มเหล่านี้ขึ้นมาหรือเปล่านะแต่ว่า
ครับ ไอ เอสมาใช่ฮะ ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้เนี่ยกลุ่มไอซิสเป็นกลุ่มที่ประกาศชัดเจนว่าต้องการต่อสู้กับสหรัฐอเมริกามหาอำนาจด้วยนะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
มหาสหรัฐอเมริกาจึงจึงมองว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นภัยคุกคามเช่นกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นลักษณะสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันจึงทำให้ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันต้องหันหน้าเข้าหากันนะคือมันถูกสถานการณ์บีบ
ครับครับ เอ่อด้วยบีบบังคับ ครับ
ได้ฮะ ประการที่สองนะฮะก็คือว่าสหรัฐอเมริกาวันนี้ถ้าหากว่าบรรลุข้อตกลงกับอิหร่านได้
ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นไปได้ยากนะฮะเพราะว่า
อ๋อ ครับ
จริงๆแล้วผมบอกว่าอิหร่านอยากจะบรรลุข้อตกลงก็จริงเพราะว่าต้องการที่จะให้ประชาคมโลกเลิก
อืม
sanction
Sanction ครับ
แล้วก็กลายเป็นประเทศที่ตัวเป็นตัวแสดงสำคัญในเวทีระหว่างประเทศอิหร่านต้องการอย่างนี้แต่ว่าเราอย่าลืมว่าจริงๆแล้วในการเมืองของอิหร่านเนี่ยก็ยังมีกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม
ครับ อืม
conservative อยู่
อ๋อกลุ่มแนวศาสนาครับ
เป็นกลุ่มแข็งกร้าวไม่ต้องการที่จะลดละ ยอมข้อให้ยอมอ่อนข้อให้กับมหาอำนาจมาก
ครับ
มากนัก
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าการเจรจานี้เนี่ยมันทอดตัว ยาวออกไป
ครับ
ใช้เวลายาวออกไปเนี่ยมันอาจจะเปิดช่องให้ให้ให้ฝ่ายที่เป็น
ครับ
hardcore ของทั้งทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาก็ดีในอิหร่านก็ดีเนี่ย
อืม
มาสร้างมาสร้างปัญหาอุปสรรคในการกระบวนการเจรจาสันติภาพนะฮะ
อ๋อ ครับ
คือคือเราเราคงไม่สามารถที่จะไปคาดเดาในอนาคตข้างหน้าได้ว่าการเจรจาอันนี้มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
อืมครับ ครับ
นะเพียงแต่ว่าเราพยายามที่จะชี้บอกในทางการเมืองนะฮะว่า
ครับ
มันมีโอกาสที่จะสำเร็จในขณะเดียวกันมันก็มีอุปสรรคปัญหาเหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าหากว่า
อืม
มันบรรลุ ผลสำเร็จแล้วท้ายที่สุดมันนำไปสู่การเป็นพันธมิตรกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ยนะผมคิดว่า
ครับ อืม
วันนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็จะ เข้ามาในภูมิภาคเอเชียได้ง่ายขึ้นนะฮะอาจารย์ไพโรจน์วันนี้เนี่ยในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียเราพูดถึงเรื่องประเด็นการก่อการร้ายเยอะมากเลย
อืม ครับ อืม
นะฮะมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องการกำเนิดของกลุ่มจามาอะห์อิสลามียะห์เครือข่ายของกลุ่มกรมองค์กรก่อการร้ายโลกที่เข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชีย
อืม ครับ อืม
อินโดนีเซียเป็นแหล่งใหญ่อะไรต่างๆเรื่องภัยความมั่นคงเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สหรัฐอเมริกาใช้เพื่อที่จะ
ครับ ค้าสงคราม
ให้ประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปสร้างความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกา
อื
นี่คือกลยุทธ์หนึ่งในการเข้ามาในเอเชีย
ม ครับ ครับ ครับอืม
นะนอกเหนือจากเรื่องอื่นๆนะเพราะฉะนั้น
อืม
วันนี้เราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะเพราะว่ามันใกล้ตัวเรามากนะมันไม่ใช่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเฉพาะตะวันออกกลาง
ครับ ใช่ ครับ
แต่มันเชื่อมโยงกันในหลายๆส่วนนะแล้วท้ายที่สุดมันก็เข้ามาสู่
อืม ครับ
ภูมิภาคที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นการที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาในเอเชียเนี่ยนะผมคิดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องดีแน่นอนเอ่อสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการคือพยายามที่จะปิดล้อมจีน
ครับ อืม
นะฮะแต่ว่าการเข้ามาปิดล้อมจีนเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้กับภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชีย
อ๋อครับ
ที่เราอยู่มากเลยทีเดียว
ครับดรครับประเด็นที่น่าสนใจ เป็นประเด็นที่ใกล้ตัวอย่างที่ดรว่า แต่ก็ปัญหาของเราวันนี้ก็คือเวลาของเราหมดแล้วดรครับ
ครับ
ผมอยากให้ดรเนี่ยมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงเรื่องราว ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งอาจจะเกิดจริงหรือไม่จริงก็นั่นคือเรื่องราวที่ต้องเราต้องมานั่งวิเคราะห์กัน
ครับ
จากจากสิ่งที่มันมีมันมีความน่าจะเป็นเพราะว่าท่าทีของอเมริกาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ววันนี้ต้องการที่จะเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคเอเชียมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของกระบวนการต่างๆที่ดรได้เกริ่นตรงนี้สัปดาห์หน้ามาวิเคราะห์เรื่องราวเหล่านี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยเพื่อว่าเราจะได้ปรับตัวนะครับแล้วก็มีเตรียมความพร้อมในเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องอะไรต่างๆและในปีหน้า มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยอาจจะมีผล กระทบในทางบวกหรือทางลบนะครับในในเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งอเมริกาอาจจะกำลังมองถึงโอกาสอะไรต่างๆอยู่หรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้ต้องมาคุยกันในเชิงลึกแล้วก็วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้ทราบด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ตามรายการทุกท่านครับวันนี้นะครับหอมปากหอมคอนะครับได้ความรู้ในเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องราว ของ กรณีนิวเคลียร์ในประเทศอิหร่านนะครับแล้วก็ทัศนคตินะครับแล้วก็เป้าหมายของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกานะครับว่ามีวัตถุประสงค์แล้วก็มีมุมมองทัศนคติในในอนาคตอย่างไรบ้างในกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับสัปดาห์หน้ามาคุยกันต่อกับเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะยิ่งเรื่องราวที่ได้เกินได้เอ่ยไว้ตรงนี้นะครับเรื่องราวของภูมิภาคเอเชียซึ่งอเมริกากำลังหันหน้าหันหัวเสือมุ่งตรงมาเพื่อ ผลประโยชน์ อย่างใดอย่างหนึ่งในอนาคตเราจะมาวิเคราะห์กันต่อกับดร.ศราวุฒิ อารีในวันเสาร์หน้าและวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการนะครับวันนี้ดร.ศราวุฒิ อารีนะครับและผมไฟโรจน์อยู่เป็นสุขลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับผมบิลไลตอฟิกวะนิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ